สวัสดีก็หลังจาก กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยนะ ช่างทีมลุยเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมทุกท่านไป นะเราก็ ไปผสมปูนกันต่อ นะ โอ้เราจะเหยียบกล้องใหม่เขาดีไหมเนี่ย โอ้รถแรงเลย เราก็จะไปทำงานลุยกันต่อนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ เกือบสุยกล่องพะไงนี่ เจ้าเฮ็ดอีหยัง ผู้เดียวก็แก๊กก็แก๊กเดี๋ยวก็เห็นแต่พุ่นแล้ว
ข่อยกัน ข่อยกันทำทาซื้อนี่ล่ะข่อยทำทามันเสื่อมมันก็ซื้อนี่ล่ะ
ทำทำท่าเคาะเอิญเฮาด้วยน่ะนะ
เออ
อัน
โอ้ยเที่ยได้ข่อยพาเอิ้นแล้วเนาะ
เออ
ล่าสุดนะ ใส่
กรงหมา
ระเบียงนะกรงหมาบ่
นะ
ใส่ระเบียงบ่นี่นะ
เออเดี๋ยวสิตัดเดี๋ยวสิตัดทางนี้ออก
อืม
โอ้
อ๋อ
แนวนั่งมานี่ย้ำเศร้าวะ
นางน้ำมือเศร้าได้นี่
เออ
โอ้คือห่อนเถอะวะ
ไอ้ซิดไอ้ซิด
เฮ้ย
มันมียังออกตรวจตรวจนี่ไหม
เดี๋ยวควนนี่ละควนเชื่อมนี่ละ
ใส่ใส่ใส่มึงดูฝีมือเพิ่น
ข่อยทำทาซื้อได้ข่อยข่อยเชื่อมที่แหลกซื้อได้
โอ้ย ยกกับผู้ใด
ฮะ
ยกกับไผ
ยกกับพี่แอนพี่แอนไม่ยก
อ๋อโอ้
ไม่จะเบิ่งได้อันนั้นกว้างอันนี้แคบเป็นระดับน้ำได้
เออเนาะ
เพื่อนเพิ่นเอ็น
เออเนาะ
แต่ระดับน้ำแต่ระดับน้ำได้เด้อ
ระดับน้ำบ่ได้
เออ
ท่านนี่บ่สูงท่านนี่บ่ต่ำ
อืม อืมมันแปลกเนาะเฮือนหลังนี่เนาะ
เออ
แปลกแปลกแค่ไหนเนี่ย
ทำไปได้นะ
มันสิบ่คือหมู่ดอก
มันจะเกินเนาะ
เออ
มันจะเกินอ่ะนะ
โอ้มันจะเกินนะซี่
เจ้าเบิ่งทางนี้กว้างเนี่ยทางนั้นน่ะทางนั้นเลยสุดแผ่น
เออ โอ้มันจะเกินไปแล้วเนี่ย
มันจะเกินเนี่ยเบิ่งเบิ่งทางนี้
เอฟ ซี เนาะ
ถอดระบอแอร์เออนะมันดูดกันได้
บ่ได้เปิด
นี่พังเด้แล้วแม่นอันคอมเพรสเซอร์แอร์เสียแล้วบ่ไป
อืม
ติ
เชื่อมแบบนี้เออ
อืม
ว่าซั่นบ่
เออ
เขาว่าซั่นบ่
มันเชื่อมหากันได้ เอออันอุปกรณ์ไฟฟ้าน่ะนะบ่ได้ได้เจ้า
แม่
แม่นบ่บ่น่ะ
เอ้ยคันเว้าเลยว่าค่อยตัว
อืม
ตัวตะกันนี่
นะ ไปแปรบ่รอซาพี่น้อง
ปากแปรทำท่าพี่น้องเฮาเฮ็ดเฮากินข้าวเที่ยงแล้วแล้วเฮาก็พักผ่อนสิบนาทีเพิ่นก็เคาะปัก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 เอิ้นเฮา
เออ เออ เนาะสิบนาทีหนึง อยากจะบ่แล้วเนาะหัวหน้าเพิ่นเพิ่นว่าสาบมันนี่เลยบ่เพิ่นน่ะโตโต
เออ
กอ
ทำท่าทำท่าถามเฮาอ่ะ
เออกอเพิ่นได้แล้วอยู่ไอ้สาบแล้วเพิ่นแหม
ทำ <laughs> <laughs> มันจะเกินเนาะ
มันจะเกินเลยนะมันจะเกินไปแล้วนี่
ทำท่าถามอีกไหม
อื ม
คือบ่เร่งไฟในหัวหน้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง มันบ่มันเร่งมาได้นะมัน มันมันเอ่อเล่นเห็นเล่นเล่นลงเอง
โอ้คือมือสั่นไหม หิวข้าวบ่
อ๋อ
ไปกินข้าวกันไป
บ่ให้ไปกินจุกับบ่ไป โอ้ย นะ เอ้า หน่วยผสมปูนอยู่ไหน
เออ ผู้ใดคนทรายผู้ใดคนปูนเด้อมาเด้อ
ดาดหดหูไหมแดดไหมแดด
แดดฮ้อนอุบัติอุบายเนาะพี่น้องโอ
อืมแฮน้
ยเนาะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ปานนี้ก็สิให้คอยมาเฮ็ดดูเนาะ
ผสมปูนเลยเอา
<laughs> โอ้โทรศัพท์เจ้าก็ของแท้อีหลีเนาะตาเขาแดด
ของแท้
โอ้
ตากแดดจังซั่นละ
สองสี่หก
คนก็ตากแดดเนาะ
อีกสามแถวครับพี่น้อง
กล้องก็ต้องตากแดดน้ำตัว
ด้านข้าง
อีกอีกสามแถวบ่
มันก็เป็นเบอร์เบอร์ออกเนาะ
ฮะ
มันก็เป็นเบอร์เบอร์ออกเนาะ
หน่วยออกนะใด
โอ้ยบ่เร่งให้เฮาซักมิดเลย มันเป็นเบอร์เบอร์ออกเลยนี่
เฮาค้ำอันนี้สิบ่ดีก็บ่ฮะ
แต่ว่ามัน
ค้ำขึ้นสูงอีกจังหน่อยนี่
ก็ซ้ำกันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง
นี่เนาะ
เฮ็ดไปโลดบ่เป็นข้าวดอก เนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วนะครับพี่น้อง เนาะบ่ต้องสนใจ
โอ้แดดฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ล่าสุดนะฮะ เอฟ ซีตรงนี้จะทำให้มันร่มเนาะแต่ตรงตรงที่ผมอยู่เนาะจะทำให้มันแดดนะ
โอ้แดดโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไร
เอฟ ซี
<laughs> เดี๋ยวผมจะซ่อมหลังคาก่อน
โอ้ยเนาะ
คิดว่าทำให้คนถ่ายนั่งอยู่ตรงนี้
<laughs>
ทำให้คนถ่ายนะฮะได้ได้นั่งที่
ใช่
ครับผม
ร่มเนาะแต่คนทำงานไม่เป็นไรครับตากแดดเย็นๆเนาะ
ไม่เป็นไร
ตากแดดรวด
เอ่อช่างหัวมันหัวซาน เอฟ ซี
<laughs>
เอออ่ะ
ไม่มันแมนบอกว่าท่านได้เห็นยังค่อยก็เมื่อยแหละ <laughs> มันคือ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
บ่เมื่อยจะได้มันหอนเฮีย
อยู่บ่อยู่กับ
มันคือฮอนแต่ละบัดนี้
ห่อนอุบัติอุบายเนาะโอ้ย
อุ้ยฮอนคักฮอนแน่
ห่อนคักห่อนแน่ บ้านพี่แอนก็เอาแบงสี่ก้อนครับพี่น้องเนาะเอ่อจักยำใดเลยสิได้เฮ็ดนะครับเพราะว่าพี่แอนเพิ่นกะ เพิ่นมีบ้านเช่าอยู่นะ
อ่า
อืมเพิ่นบ่เดือดร้อนดอกเฮาเฮ็ดให้ยามใดก็ยามนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าเขียวอย่าถามเลยเด้อพี่น้องเด้อว่ายามใดสร้างพงสีเฮ็ดบ้านพี่แอนให้นะครับเนาะ
อืม อืม ของแอซิดนี่เหลือแต่
อืม อ่าฮะ
จัดนี่กาแฟกันเลย
มองหน้าคอยก่อน
ฮะ อีหยัง นี่เจียไอ้สาย โอ้ยก็ยังมาเอาแน่เนาะอย่าใส่หลายๆแม่เหย
ก็ให้ใส่แน่
ก็
อื
ก็ให้ใส่แน่
มนะครับ
ตามตามนั้นเนาะ
ตามไหน
ก็เบื้องต้นนะอันสาเหตุที่ทำของแอดซิดก่อนเนี่ยเพราะว่าแอดซิดน่ะมันแล้วแล้วเฮือนเราเหลือแต่มองคี
แมน
เออ
อันนี้อีกโดนของพี่แอนเนี่ย
ถ้าถ้าทำของพี่แอนเนี่ยเพราะว่าเดือนหนึ่งไม่ไม่อยู่
โบแมน
อืมเดือนหนึ่งบ่อยู่
โบอยู่โบเลี้ยวง่าย
เออห้องน้ำก็ถ้าได้ขุดอยู่
เออ พอยังอยู่ร้านอยู่
<laughs> เออ
อีกโดนอีกโดนเพื่อที่แล้วของพี่แอนน่ะ
นี่เรา
เฮาก็เฮ็ดใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวอย่าเกี่ยวหลาย
เรื่อยๆเนาะ
นะครับ
อืม
เนาะอย่าเกี่ยวหลายก็มีหม่องอยู่หม่องเศร้าอยู่นะ
อืม อืม
บ่ได้
บ้านเศร้าก็อยู่อยู่
บ่ได้เสร็จเมื่อใดก็ย้ายมานั่งละ
บ่ได้จังใด บ่ได้บ่ได้บ่ได้มาตามอารมณ์ผมผมได้เนาะ พี่น้องนะครับเนาะก็สิมาเกี่ยวสร้างก็เกี่ยวบ่ได้ได้
ได้ต้องเฮ็ดต้องเฮฟต้องเฮฟ
นะ เนาะโอเคครับแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปอ่านั่งลบให้พี่น้องผสมปูนถ่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ได้ได้
<laughs> นะครับปูนเครื่องสอบเด้อผสมเธอละเครื่องสอบมันแดดมันร้อนมันแห้งเร็วผมกอบ่ทันนะครับ
ปูนครึ่งหนึ่ง
เอ๊ะไม่ใช่ก็ผสมแล้วบอก
อ่า
บ่ปูนครึ่งหนึ่ง
อ๋อต้องไปเอาทรายเพิ่มนี่
ทรายครึ่งหนึ่ง
ทรายไปเอาทรายมานะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาทรายมาเพิ่มนะเอฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
ซี เนาะ ว่าช่างพงก็จะได้ต่อลุงต่อต่อนะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะรถก็อยู่ตรงนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็ จะผสมปูนก่อน
อืมเดี๋ยวเราไปเอาทรายเหมือนเดิม
ปูนเครื่องสอบบ่ท่าน
โอ้ต้องเปลี่ยนเครื่องด่วน
เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้ที่ไหนดี อุ้ยหอนอีหลีพี่น้องเอ้ย
ฮอนแล้วฮอนแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องส้มบุญชี Channel ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรา
เอาแล้วงานนี้
ไปเอาทรายนะคะ เราจะไปเอาทรายนะคะ
แดดมันร้อน
ปากแปรทำอะไร
เราไปช่วยขนทรายกันนะคะ
เดี๋ยวผมก็จะเทปูนลงที่ ตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เริ่มงานช่วงบ่ายเดี๋ยววางกล้องไว้นี่ก่อนให้คนเขาเตะเล่นก่อน ปูนเครื่องนึงเครื่องนึงเครื่องนึงกรรมการเครื่องนึง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เอาวัดหาร้อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาทรายก่อนนะ เอฟ ซี แอดชิดก็ทำอะไรอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เอาทรายเท่าไหร่เหมือนเดิมบอก
อืม เนี่ย
ไม่รอแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้มันแหงค่านี่เลยต้น
เอาเขาเอานี่ยันแล้วจะไป
งานนี้รอทดสอบ
เอาออกได้
ฮะ
ออกเลยยกยกลงเลยมันค่อยมัดไว้อยู่
มาเสือ อ่ะพลั่วพลั่วพลั่ว ผัวผัว เอาผัวมา
เอาเท่าไหร่เอาแปดเหมือนเดิมบอกช่างพง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ
เรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอทรายมา เดี๋ยวระหว่างรอทรายเดี๋ยวผมขับรถไป โหลดคลิปทิ้งไว้ก่อน
อืมเอาไปไหน
นะ